ก่อนแล้วกูลงก่อนแล้วกูเริ่มก่อนแล้ว บึ้ม ก็ยกไปเลยครับ กิ้งทับมันเลยกิ้งทับมันเลยโอ้กูหนีแล้ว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 กูทับผิดคนปะแกแกทับผิดคนปะแกจัดการจัดการมันเลย ใส่อีกพี่ใส่อีก <gasps> นุ่นเองนุ่นเองนุ่นเอง ดูท่าโพสคุณแม่ก็รู้แล้วนะว่าน่ากลัวแค่ไหนเป็นแบบ Feel the Sun โตเกียวเนยกรอบไหมคะมีไส้อะไรบ้างคะ เฮ้ยเฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อย ตรงนี้ตรงนี้ที่ตรงนี้คนมีรักถ้าเธอหน่อยนักให้มาพักใจ โอ้ยยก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  อ้าว อ้าวช่วยด้วย ตีอีกเพื่อน คุ้มคุ้มคุ้ม คุณแม่มาคุณแม่มาแล้วคุณแม่มาแล้ว กูตีป้อมนี่ นี่ เราใครจะรู้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแกอย่ายิงเรานะ อย่ายิงเรานะแก เรียกข้าว่า เรียกข้าว่า ไม่มีชื่อวันนี้
มีแต่คุณแม่ที่ใจร้าย
คิดไม่ออก <laughs> ระวังอารามล็อกนะคะ เธอล็อกเราหน่อยได้ปะ ถ้าเธอล็อกเราอะ เธอล็อกเราอะ กูจะพูดอะไรวะเนี่ย อย่างเยอะคลิปอย่างเยอะเลย รวยสปอนยาอมต้อง วันนี้เหมือนไม่ค่อยสบายนะคะรู้สึกว่าเป็นภูมิแพ้เธออะ รู้สึกว่าเรา ต้องการคนดูแลจริงอะณจุดนี้เนาะ น้องนุ่นขายโตเกียว โตเกียวในกล่องไหม โตเกียวในกล่องไหมคะ มีไส้ อย่าไปโอ้ มีไส้อะไรบ้างนะ โตเกียวนะโตเกียวในกล่องมีไส้อะไรบ้างนะ โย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  ออกไปออกไป ทำมันเลยกิ้งทำมันเลย อุ้ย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  เจ้าแก้วเนื้อกรอบไหมคะ เจ้าแก้วเนื้อกรอบไหมคะเจ้าแก้วเนื้อกรอบไหมคะ ไม่มีอันติว่ะ สวยมาก สวยมาก สุดยอด อุ้ยอมหน่อยอมหน่อยเว้ยก็อมหน่อยเด็กเฮ้ยอมไม่ติดอ่ะทำไมอมไม่ติด ช่วยด้วย อม กิ้งทับมันเลยกิ้งทับมันเลยโอ้กูหนีแล้ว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 กูทับผิดคนปะแกแกทับผิดคนปะแก ป้อมตีเราตลอดเลยอะ ป้อมเกลียดอะไรเราวะ ขอได้ปะช่วยตีหน่อยได้ปะ ขอบคุณค่ะพี่ช่างเมียมใจงดงามนะคะขอให้มีความสุขความเจริญเป็นคนที่รักพี่มาโดยตลอดตั้งแต่วันแรกที่เจออุ้ยน่ารักมากรักเช่นกันนะคะ ใจง่ายมาก ใจง่ายมากรักคนง่ายเช่นกันนะคะคลิปล่างมานะจ๊ะ นี่ยังไงดีนะอ่ะอู้ ยา เฮ้ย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  นี่คือแบบอุ้ยขอโทษ ดอกนั้นน่ะจะเตะยิงเด้อ ฉันไม่เกี่ยวเด้อบอกไว้เลยที่ซิปตายเพราะให้ยาเตะยิงนะคะนุ่นไม่ได้ skill ไปสักดอกหนึ่งอะ นี่คือแบบอุ้ยขอโทษ
揺れた歪んだ世界にだんだん僕は。
รัตนาก็คิดถึงพี่หมอปลามากเลยนะคะ ขอซะ ให้แต่หนีไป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 อย่ามาว้ามาตรงนี้วะโอ้โห สุ่มเสี่ยงมากเลย ไม่กลัวตายเลยนะ จุ๊บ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 หายไปนานมาถึงก็ใส่เสื้อที่ผมชอบรู้ใจเสื้อตัวไหนตัวนอกตัวในตัวในตัวนอก พี่จ๋าอย่าดุบ้างขนาดนั้นเลย สงสารทีมฝั่งนู้นบ้าง ไปไม่ถูกแล้ว ดึบ เกินไปเกินไปเกินไปใส่อีก กิ้งมันเลยโอ้ลงก่อนกูลงก่อนแล้วกูลงก่อนแล้วกูลงก่อนแล้ว บึ้ม ก็ยกไปเลยครับ ยกให้สูงๆเลยครับ นี่แน่ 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 ซึบ ปังไม่ไหว ทีมเราปังไม่ไหวทุกคน โอ้โห ลาดสวยมาก ลาดสวยมากบอกเลย นี่คือตัวใหม่ใช่ปะ นุ่นเป็นคนประเภทหนึ่งที่ไม่ค่อยกดซื้อของนะคะ โอ้โห โอ้โห โอ้ ช่วยด้วย จัดการ จัดการมันเลย อือหือ อือหือ ใส่อีกพี่ ใส่อีก <gasps> ไม่ได้ลาดเด้อ จริงๆ อย่าหาพูดว่าลาด เออ เออ อุ๊ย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  เดี๋ยวฉันนำทัพเองทุกคนอย่ากลัว มานี่ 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 เกมนี้น่าจะหวานหมูนะคะ กดอันติ สวยมากจ้ะ เออ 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 โอ้ย ลาดจริง ลาดจริงไม่ยิงแอบ ลาดทุกช็อต อย่าโดนพลิกนะครับ ไม่พลิกหรอก ทีมเราอ่ะ เออ ทีมเราไม่ค่อนข้างไม่พลิกนะคะ ไม่อยากจะเพจ ไม่ได้อวดนะคะ แต่แบบก็ไม่ธรรมดา เออ ใครเจอนุ่นในแรงก็เตรียมตัวละกัน แค่นี้แหละ เออ
เหวี่ยงให้กัปตันมาเล่นเองเลยครับ55
นักเรียนพูดพร้อมกันนะคะ MVP เออ อีกครั้งหนึ่ง MVP เออ คิงไหม คิง เออ ไม่ใช่หรอก นานๆได้ MVP สักครั้งหนึ่ง ก็ตัวจริงเสียงจริงอะบอกแล้ว ตัวจริงเสียงจริงนะคะ ILUMIA เม็ดเขียว เม็ดเขียวนะคะ เม็ดเขียว เออ ขอบคุณที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ จุ๊บๆ